ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมา Bounce เพลงออกไปใช้งานกัน ให้เรามาที่ตัวเมนูไฟล์ด้านบนนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างเราจะเจอ Bounce ให้เราเลือกที่ Project or Section ที่หน้าต่าง Bounce เนี่ยเราสามารถที่จะเลือกนะครับ ที่จะ Bounce งานออกมาเป็นไฟล์เว็บหรือเป็นไฟล์ MP3 ได้ ขั้นแรกให้เรามาเลือกที่นะครับตัว PCM ตรงนี้นะครับ แล้วไฟล์ format เนี่ยเราสามารถที่จะเลือกเป็น Wave เป็น AIFF ได้นะครับ Resolution เนี่ยเราจะเลือกที่กี่บิตนะครับ 24 บิตนะ 16 บิต Sampling Rate เนี่ยจะเลือกเป็น 44.1 หรือ 48 ก็ได้ 16 บิต 44.1 เนี่ยก็จะเป็นมาตรฐาน CD ตัว file type เนี่ยถ้าเป็น Split ตรงนี้นะครับ เขาจะบ้าออกมาเป็นซ้ายขวา ถ้าเราจะเลือกเป็นสเตอริโอเราก็เลือกเป็น inter นะครับ Dither ตรงนี้ก็เป็น none ไปก่อน ตัวโหมดเนี่ยเราสามารถที่จะบ้าออกมาในลักษณะเป็น real time ก็คือเขาก็จะเล่นเพลงไปด้วย playback ไปด้วย แล้วก็จะบ้าออกมา ส่วนออฟไลน์เนี่ยก็จะประมวลผลแล้วก็บ้าออกมาในครั้งเดียว ตัว MP3 นั้นนะครับ เราก็เลือกเป็นค่า default ได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถเลือกเป็น real time และออฟไลน์ได้เหมือนกัน กรณีที่เราจะ Bounce มาทั้งเพลงนะครับ เราก็สามารถที่จะกด Bounce ได้เลยนะครับ เราก็เลือกโอเค นี่ก็จะเลือกนะครับเป็น test จะเก็บไว้ที่ Document เมื่อเราได้แล้วเราก็กด Bounce เลยครับจะนานหรือเร็วขึ้นอยู่กับตัวไฟล์งานนะฮะ ตัวขนาดของไฟล์งานเพลงของเรา ตัวนี้ก็เบ้ามาเรียบร้อย ถ้าเราจะเบ้าเฉพาะพื้นที่นะ เช่นเราจะเลือกเฉพาะจะเป็นท่อนฮุกอย่างนี้นะครับ ออกมาอย่างเงี้ย เราก็สามารถที่จะเลือกพื้นที่ได้นะครับ โดยที่เราสามารถที่จะคลิกเมาส์ซ้ายค้างแล้วก็ลากนะครับ ลากนี้นะครับแล้วเราก็เลือก Browse นะครับ ตอนนี้เราจะ Browse เฉพาะที่เป็น MP3 ออกมานะครับ แล้วเราก็จะเลือกที่ไว้ที่เป็น Document เหมือนกันนะ ขอใส่เป็นเลข1 เรากด Browse นะครับอันนี้ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปดูตัว นะครับที่เรา Bounce ออกมานะครับ ที่อยู่ที่ Document นะฮะ เราก็จะเห็นว่าก็จะมี3ไฟล์ ตัว test 1ก็จะเป็นไฟล์เล็กๆที่เราเลือกนะเฉพาะพื้นที่นะครับที่จะ Bounce ออกมานะครับ เราก็จะเห็นว่าเขาก็จะ Bounce ออกมาให้เป็นไฟล์ WAV แล้วก็ MP3 ตามที่เราเลือก นะครับ และนี่คือการ Bounce เพลงเพื่อจะเอาไปใช้งานนะครับคลิปนี้ก็คงแค่นี้พบกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ